สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาชมฟาร์มกระต่ายเนื้อนะครับ ของที่บ้าน ก่อนไปดูกระต่ายกันก็ดูเครื่องมือ และอุปกรณ์ที่ เรา เลี้ยงกระต่ายเนื้อ และ แปรรูป นี่คือ สายพันธุ์กระต่ายดำภูพานนะครับ ภูพานสอง ภูพานสามนะครับ ภูพานหนึ่ง ครับ กรงเราจะมีหลายรูปแบบนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการเริ่มเลี้ยงตอนแรกๆก็จะ ต้นทุน ในการทำกรงสูงหน่อย นะครับ พอเราได้สัมผัสจริงปุ๊บเราก็เริ่ม ประยุกต์ รูปแบบกรงนะครับ ให้มันเหมาะกับ การเลี้ยงกระต่ายเนื้อที่ ตัวใหญ่ นะครับ นะครับ ลักษณะแบบกรงนะครับ ก็จะ ปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้มันเหมาะ กับพื้นที่ของเรา นะครับ วิธีลดต้นทุนกรงนะครับ ไม่ยากนะครับ ใช้ พื้นเป็นไม้พื้นไม้ไผ่นะครับ แทนพื้นสเลดพลาสติก หรือจะเป็นกรงเหล็ก นะครับ แต่พื้นไม้ไผ่มันก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งช่วงหน้าร้อนครับ กระต่ายไม่ร้อนนะครับ ไม่มีอาการฮีทสโตรก กระต่ายจะไม่ค่อยชอบแสงแดดนะครับ โรงเรือนควร จะบังแสงแดดนะครับ นี่ครับ กรง นะครับ นี่ แม่พันธุ์นะครับ ที่ฟาร์ม จะเลี้ยงทั้งสองแบบนะครับ ลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยนะครับ ลูกผสม สีสามารถได้ภูพานหมดนะครับแต่คือลูกผสมนะครับ
เข้ามา
นี่เลือดร้อย นะครับ
ไหนบอกว่าเข้าไม่ได้ไง
ลูกผสมนะครับ
มาเลย
สีได้ภูพานหมดครับ
เห็น
เราทำลูกผสมก็ส่วนใหญ่จะใช้แม่นิวซีแลนด์นะครับ เพื่อทำเนื้อนะครับ แล้วก็ ภูพานเรียบร้อยเราก็จะทำไปเน้นทาง เนื้อแล้วก็สายพันธุ์นะครับ นะครับ
น้องตกใจหมดเลยเห็นไหม
ภูพานสามารถออกสี หลุดได้นะครับหลุดขาวหลุดบลูนะครับ สีหลุดเราก็จะตีเป็นเนื้อนะครับหรือตัวผู้เยอะเราก็ ทำเป็นเนื้อ นะครับ ตลาดเนื้อ มันไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่นะครับเพราะว่า ของ ที่ฟาร์มนี่ ในพื้นที่เดิม เขาเคยบริโภค กระต่าย ป่ากันอยู่แล้วนะครับ คือบริโภคเนื้อกระต่ายกันอยู่แล้วนะครับจึงจึงไม่ เป็นสิ่งที่เรื่องยาก ที่จะ ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการขายเนื้อนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยัง ไม่เพียงพอต่อความต้องการ คนในพื้นที่นะครับที่จะบริโภคกระต่ายเนื้อ